ขีดมาขีดมาสิ
อย่าเฮ้ย <laughs> อย่าฝ่าพี่
ชุกระดับยังไงพอดีงาม
อย่าฝ่า
บักอึ้งว่าแห่งค้านเผานี่มันเว้า
อย่าเว้าเฮ้ยเธอมันชุกซะก่อน
เอามาอันนั้นตัวนั้นน่ะ
ตัวใดตัวนี้บ่
เออ มันสุกแล้วล่ะ
ตัวนี้สุ
กับตัวนี้ นี่นี่
ตัวเริ่มปาน
มันพอสุกเบิดแล้วล่ะ
ตัวนี้บ่
เอามาเบิดรถ
ยังบ่ได้แล้วตัวหันตัว
เออ น่าไปอันนั้นอันนี้เถอะ
เออ
ตัวนี้ของค่อย
เออ
เบิดแล้ว
ป้าตัวนี้อีกบ่
ฮะ
เอาให้ได้ตัวนี้บ่
ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
เอาตัวนี้จ้ะ เติมน้ำมันเด้อ
เออเออเออ เดี๋ยวเอาเฮือก่อน
จะเติมหลายบักอึ้งสิขี้ดิ้นนะ
แม่น
จากที่สับล้อแต่นอนได้ตัวนี้
โอ้ยทอดมันปุกรักกู
เดี๋ยวเด้อ
มันลายมือมันละโอ้ยคอยไม่ได้ขี้ละ
อันนี้นะเติมน้ำมันเมื่อแล้วก็เติม
เออ เติมหลายมัน
เอาเฮอะเอาเฮอะกี่กาแฟ
เอาให้โอ้ขอบคุณได้ได้อ่ะให้เอื้อผู้ดีแหงเด้อป้าเด้อ
<laughs> สาธุ ไป จ้า เดี๋ยวมาใหม่มามาใหม่ <laughs> จ้า ก็ นี่ค่ะ อ่า พี่เพชรสมรไสยพรนะคะ ก็ปิ้งไก่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะไปส่ง อ่านู่นแหละ บ้านลุงพลก่อนแล้วก็จะกลับมาแต่งตัวนะคะ ไป ก็ช่างดำก็ขี่รถนะคะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว อ้าว ก็ขี่รถกลับบ้านแล้ว <laughs> รถกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ จะไป อ่าทำบุญ บ้านลุงพลนะคะ ขอให้บุญหนุนนำเด้อพี่หมอนเด้อ อ่าอันนี้ปิ้งไก่นี่ของพี่เพชรสมรไสยพร สำราญไสยเดช แล้วก็สุขสวัสดิ์ศรีวงศา แล้วก็ลินดาชัยพรนะคะ ก็ขอให้ครอบครัวของพี่เพชรสมรชัยพร จงมีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้บุญหนุนนำ แล้วก็วันนี้แจกทานให้ลูกสาวที่อยู่ ออสเตรเลียออสเตร เลียกรุงเวียนนา นะคะเวียนนา เวียนนานะคะกรุงเวียนนา เมืองออสเตรีย กรุง เวียนนานะคะวาริน ก็ของลูกวารินก็แจกชาวบ้านนะคะ คือเขา อ่าบ้านกวนบุ่นนี้คือจะหาเงินได้แต่ละบาทนี่โอ้ย เหนื่อยมากนะคะ ก็ แม่ก็เอาเสื้อมาฝากยายด้วง คนที่สามีเขาจากไปตั้งนานแล้วแหละลูกหลานเขาก็ อยู่บ้านอยู่ช่องเขาแกก็อยู่คนเดียวแม่ก็เอา อ่าเสื้อ กับกางเกงมาฝากเขา นะลูก แต่งตัวก่อนเนาะ ช่างดำ แต่งตัวก่อนคุณเอานั่นก่อน จอดบ้านเราก่อนเอาข้าวก่อน จอดบ้านเราก่อน เออ ก็สต็อปไว้ก่อน โอ้ยลงก่อนลงก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุกระบอข้าวน่ะ ป้าหนึ่งตกเตะหึงแล้วเขายังมีสายอยู่ ยังไม่สุกอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ยเจมเอ้ย ท่านก็คือมีเอาเสื้อคือมีปีดเดี๋ยวนี้นะ เมื่อยน้ำเท่าเด้ เมื่อยน้ำแท้ๆ ปิดอีกสักหน่อยละสายเด้อเราเสื้อติ๊บเด้อ ก็แกงเอาไหม โอ้ย ลูกอ่ะ สิเลยใส่สิเลยแบบนี้นะ คือมีแต่อันนี้ทั้งหมดแค่อันนี้บอก ซื้อทองติ๊บ ฮะ ถ้าอันใดอยู่เห็นว่าน้อยก็พอหลายคือ ใส่เสื้อติ๊บอันยาวเสื้อเต็มหลายเอาเสื้อพอดีปะมันปะมันแล้วก็ เอาเสื้อติ๊บเข้าอยู่เฮือนนี้พร้อมละ <coughs> ก็ ฟดพอดีนะคะโอ้ย แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ กำลังฟดเลย ได้แล้วบ่ เออคัดคัดคัดให้มันเลื่อมเลื่อมนะ ก็สุกเรียบร้อยนะคะแกงหน่อไม้หนึ่งหม้อนะคะอร่อยอร่อยนะคะก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ